เผยเรนเดอร์พร้อมสเปค OnePlus Nord สอง ห้าจี ใช้ชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ให้จอ AMOLED เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สาม ตัว มีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท เผยเรนเดอร์พร้อมสเปค OnePlus Nord สอง ห้าจี ใช้ชิป Dimensity หนึ่งพันสองร้อย ให้จอ AMOLED เก้าสิบ เฮิรตซ์ กล้องหลัง สาม ตัว มีราคาเริ่มต้นประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท มีข้อมูลว่าสมาร์ทโฟนรุ่น OnePlus Nord สอง ห้าจี จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่อินเดียในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ครับล่าสุดก็ได้มีภาพเรนเดอร์ของ OnePlus Nord สอง ห้าจี ออกมาแล้วครับ โดยภาพเรนเดอร์ชุดนี้ถูกเผยโดยอีฮานอากาวาลแหล่งข่าวหลุดจากอินเดีย โดยเผยให้เห็นถึงตัวเครื่อง OnePlus Nord สอง ห้าจี สีเขียวอมฟ้ากับสีเทาทั้งด้านหน้าและด้านข้าง โดยมีหน้าจอแสดงผลไร้ขอบเจาะรูฝั่งกล้องหน้าที่มุมซ้ายบน และกล้องหลัง สาม ตัว ส่วนเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ที่ปุ่ม power ด้านข้างของตัวเครื่องครับ นอกจากภาพเรนเดอร์แล้ว อีฮานอากาวาลยังได้เปิดเผยสเปคบางส่วน โดยระบุว่า OnePlus Nord สอง ห้าจี จะมีหน้าจอ Fluid AMOLED ขนาด หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียด Full เอช ดี Plus หนึ่งพันแปดสิบ คูณ สองพันสี่ร้อย พิกเซล รองรับค่า refresh rate ระดับ เก้าสิบ เฮิรตซ์ ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity หนึ่งพันสองร้อย พร้อมด้วยความจำแรมแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ โฟร์ เอ็กซ์ และรอมเป็นแบบ ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ครับ ให้กล้องหลังมาทั้งหมด สาม ตัว มีทั้งกล้องตัวหลักใช้เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล และกล้อง macro ความละเอียด สอง ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียดสูงถึง สามสิบสอง ล้านพิกเซล ให้แบตเตอรี่มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับระบบชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์อีกด้วยครับ นอกจากนี้ยังคาดอีกว่า OnePlus Nord สอง ห้าจี จะมีรุ่นราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท รุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า รูปี หรือประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาท ส่วนจะเข้ามาทำตลาดที่บ้านเราเมื่อไหร่นั้น ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT FAST จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ